ประกันภัยรถยนต์สำคัญขนาดไหน กรณีล่าสุดที่มีข่าวกันก็คือรถกระบะไปเกิดอุบัติเหตุกับรถหรูราคาแพง ตามข่าวที่บอกว่าในเบื้องต้นผู้เสียหายคือเจ้าของรถโรลส์รอยซ์ไม่ติดใจไม่เอาเรื่อง ถ้าคุณไม่เอาเรื่องกับคู่กรณี นั่นแสดงว่าคุณต้องรับผิดชอบต่อความเสียหายต่อตัวรถยนต์ของคุณเอง ในกรณีนี้ก็เช่นกันนะครับ ในเบื้องต้นบอกว่าไม่เรียกร้องใดๆ ในความเป็นจริงแล้วเจ้าของรถโรลส์รอยซ์ ยังมีความประสงค์ที่จะให้บริษัทประกันภัยเป็นคนซ่อมดูแลความเสียหายของรถโรลส์รอยซ์คันนั้น บริษัทประกันภัยจะใช้วิธีสวมสิทธิ์ในการเรียกร้องค่าเสียหายแทนเจ้าของรถโรลส์รอยซ์ซึ่งเป็นลูกค้า ในกรณีแบบนี้ก็จะมีเรื่องให้ศึกษาคือหนึ่งถ้าผู้เอาประกันภัยไม่ประสงค์จะติดใจเอาความหรือเอาเรื่องกับคู่กรณี ผู้เอาประกันภัยต้องซ่อมเอง สอง การขับรถทุกครั้งควรซื้อประกันภัย ติดรถเอาไว้ทุกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นประเภทอะไรก็แล้วแต่